น้องหยุ่ยใช้เล่นเทนนิสมานานกว่า 4 ปี และเป็นเวลา 4 ปีเช่นกัน ที่เด็กชายวัย 13 หันหลังให้กับเกมคอมพิวเตอร์อย่างถาวร แล้วให้ความสำคัญกับการออกกำลังกาย เทนนิสเสมือนหนึ่งยาวิเศษที่แยกน้องออกจากการเป็นเด็กติดเกม ซึ่งช่วงหนึ่งเคยมีพฤติกรรมก้าวร้าวฉุนเฉียว บั่นทอนสุขภาพและการเรียน จากเด็กที่เคยติดเกม วันนี้น้องหยุ่ยใช้ได้กลายเป็นนักกีฬาตัวแทนจังหวัดพิจิตร อวดฝีไม้ลายมือ โชว์ลีลาหวดลูกสักหลาดในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติมาแล้วหลายครั้ง
หลังจากที่น้องติดเกมค่ะแล้วคุณแม่ก็หาวิธีคือให้เวลาลูกค่ะไปให้เวลาลูกว่าลูกชอบอะไรค่ะตอนแรกเขาก็ถามว่าทำไมมีเหตุผลให้เขาว่ามันเป็นผลเสียค่ะสายตาก็เสียการเรียนก็ร่วงเกรดก็ตกเริ่มจากว่าลูกอ่ะชอบกีฬาด้านไหนจะเป็นปิงปองค่ะปิงปองแล้วก็ตีแบดลูกจะเอาแบบไหนแม่จะให้ป๊าป๊าไปด้วยค่ะแล้วไปคู่กันแล้วก็ไปรับแล้วก็ไปตีเป็นเพื่อนด้วยค่ะตอนหลังก็ด้วยการปั่นจักรยานนะคะมาฟิตเนสมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยฟิตเนสเด็กไม่รับอะค่ะก็เลยเห็นอุ๊ยน่ะมีเทนนิสนะลูกลองดูซิแรกๆก็ไม่ได้ชอบค่ะตอนหลังก็มันมีเพื่อนหลากหลายแล้วครูฝึกที่ดีได้มีสมาธิขึ้นแล้วก็รู้สึกชอบแล้วก็เต็มใจแล้วเอาเวลาที่ว่าลูกติดตรงนั้นให้กับตรงนี้เถอะ
ทุกเย็นหลังเลิกเรียนน้องหยุ่ยใช้จะเข้ามาฝึกซ้อมเทนนิสเป็นประจำที่สนามกีฬากลางเทศบาล 2 อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตร โดยมีดาบตำรวจเจษฎาปกครองหรือครูปอเป็นผู้ฝึกสอน และเป็นผู้รับผิดชอบโครงการเยาวชนเทนนิสสร้างสรรค์สุขภาพพอเพียง ที่ได้รับการสนับสนุนจากสสส.
ผมเล่นเทนนิสมา 4-5 ปีแล้วครับที่สนามตรงนี้นะครับ แล้วก็ ผมมีพื้นฐานทางด้านเทนนิสสมัยเรียนมาก่อนนะครับ ก็เลยชวนครอบครัวมาเล่น ก็มาเล่นกับพวกลูก และทีนี้ลูกไม่มีเพื่อนเล่น ก็เลยไปชวนกลุ่มเพื่อนๆมาเล่น เด็กบางคนทักษะทางด้านกีฬาไม่มี ผมก็เลยมีความคิดว่าน่าจะเปิดให้เป็นเรื่องเป็นราวในการสอนเทนนิสให้กับเยาวชนที่นี่เลยนะครับ ก็มีหน่วยงานของสสสนี่นะครับที่เป็น แม่งานหลักให้กับการทำกิจกรรมของพวกเราครับ
การดำเนินโครงการอันมีเป้าหมายเพื่อให้เยาวชนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ทำให้สนามกีฬากลางเทศบาล 2 ที่เคยเงียบเหงา กลับมีชีวิตขึ้นอีกครั้ง ด้วยเยาวชนกว่า 40 คนที่เข้าร่วมกิจกรรมของครูปอ หลายต่อหลายคนได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนนักกีฬาของจังหวัด เช่นเดียวกับน้องหยุ่ยใช้ เมื่อพื้นที่สร้างสรรค์เปิดต้อนรับเยาวชนหน้าใส น้องหยุ่ยใช้และเพื่อนๆ ก็มีความสุขเพิ่มจากการได้ทำหน้าที่เป็นพี่สอนน้องให้กับเด็กเล็ก แบ่งเบาการฝึกสอนของครูปอได้ส่วนหนึ่ง
ดีครับรู้สึกสนุกที่ได้มาเข้าร่วมโครงการก็คือ ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงห่างไกลจากเกมและยาเสพติดแล้วก็ได้เพื่อนใหม่ เยอะครับ
ทำให้รู้สึกดี มีเพื่อนเยอะ เพื่อนมาเล่นทุกวันเราก็สนุกไปด้วย
คือถ้าเด็กได้มาอยู่ตรงนี้เราจะขัดเกลาบ่มนิสัยเขาให้เป็นคนดีให้รู้จักมีความรับผิดชอบ การเสียสละต่อสังคมส่วนรวม รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยห่างไกลจากเกมเป็นพี่ดูแลน้อง หรือเพื่อนๆดูแลกันในกลุ่มให้ห่างไกลจากเกมจากยาเสพติดจากการซิ่งมอเตอร์ไซค์ตามท้องถนนนะครับ
ในขณะที่เยาวชนฝึกซ้อมเทนนิส ผู้ปกครองที่มารอรับลูกหลานยังได้ร่วมออกกำลังกายไปพร้อมกันด้วย โครงการเยาวชนเทนนิสสร้างสรรค์สุขภาพพอเพียง ภายใต้การนำของครูปอในวันนี้ เป็นบทพิสูจน์ให้เห็นถึงความเสียสละ เพื่อสร้างความสุขให้เกิดขึ้นได้จริง การเล่นเทนนิสจึงกลายเป็นสีสันใหม่ของเด็ก เป็นภูมิต้านทานจากอบายมุขทั้งปวง สมดังคำกล่าวที่ว่า กีฬาเป็นยาวิเศษ
สนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ